อ่าสวัสดีครับสวัสดี วันนี้พบกับผม มอสครับช่องคนสวนอินดี้ วันนี้ผมจะมา test ตู้ฟักไข่ ยังไม่เสร็จดีนี่อุปกรณ์ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วครับ เปิดสวิตช์ ปึ๊บ อ่า ผมรันไปแป๊บหนึ่งละ ฝั่งซ้ายเป็น temperature control ฝั่งขวาเป็นตัวควบคุมความชื้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ timer สำหรับกลับไข่ ผมตั้งไว้ทุกสองชั่วโมง อ่าข้างในก็ พัดลมหนึ่งตัวหลอดเซรามิกสองหลอด ติดไว้ใต้พัดลมเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ ตัวพ่นหมอก ยังไม่ได้ใส่ตรงนี้จริงๆนะครับอันนี้เอามาลองเฉย ต่อจาก ตัวควบคุมความชื้น เอามาลองเพิ่มความชื้นในตู้ฟัก ผมว่าจะนี่เอามาห้อยไว้ข้างบนตรงนี้ครับ แล้วก็ติดพัดลมสิบสองโวลต์อีกสักสองตัว อ่า แล้วก็ผมจะ มาลอง ตัวนี้ ปึ๊บ หมุนแล้วเครื่องกลับไข่ ผมลองจับเวลาดูแล้วมันตั้งได้ความละเอียดที่หนึ่งนาทีนะครับ ก็คือหกสิบวิมันถึงจะตัด คือหกสิบวิมันจะหมุน กลับอีกทางหนึ่งพอดี <laughs> สองหรือสามรอบนี่แหละ <laughs> ก็ ลองคำนวณเล่นๆดูนะครับ เดี๋ยวรอ นี่ เครื่องทำงานเงียบมาก ผมใส่บานพับไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่ สามตัว ก็มีแค่นี้แหละครับ นี่เป็นเวลาที่ผมตั้งไว้แล้วขณะนี้เวลาเจ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาที เน้นสวยงามครับตอนนี้ ยังไม่ได้เน้นใช้งานเท่าไหร่ นู่นครับ เน้นใช้งาน ตู้นั้น ฟักไปแล้วชุดหนึ่ง ได้ผลดีเกินคาด แต่ไม่สวยงามเท่าไหร่ ตู้นี้ก็เลยอยากจะลองทำให้มันดูดีขึ้นมา ความชื้นต่ำตัวนี้ทำงานนะครับ ผมหาซื้อไอ้แบบนี้ กว่าจะได้ คือนานมาก ทีนี้สั่งมาสองตัว รู้สึกว่ามันจะ ตัวหนึ่งจะติดติดดับดับ ใช้งานได้ตัวหนึ่ง ก็ ตัวละไม่ถึงร้อยนะครับ สองตัวนี้รู้สึกว่าจะแค่ เก้าสิบกว่าบาทมั้ง รวมค่าส่งแล้ว ผมก็เลยสั่งมาเล่นๆ ภายในตู้ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ต่อแบบ อินดี้ไป จับใส่ช่องไหนก็ใส่ไปเลย เหลือข้างหลัง ข้างหลังเหลือหลายช่องอยู่ครับ ต่อมาเฉพาะฮีเตอร์ เดี๋ยวจะพ่วง อาจจะเอาฮีเตอร์แบบแผ่นมาแปะ เพราะว่า ด้านล่างนี่รู้สึกว่าความร้อนจะมาไม่ถึง น่าจะได้เติมฮีเตอร์แบบแผ่น อีกสักสองแผ่น แล้วก็พัดลม สิบสอง โวลต์ อีกสักสองตัว โอเคครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดี